ครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC นะครับสายเพาะธรรมชาติทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆนะครับน้องๆมาชม กวางกินอ้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่รับชมคลิป ผมนะครับ มาตลอดนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวมาดู กวางกินอ้อยกันเลยนะครับ ว่าทรงมันจะประมาณไหนนะครับ แบบธรรมชาตินะครับผมโอเคครับ มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ นี่นะครับตัวแรกนะครับ ทรงก็ประมาณนี้นะครับผม ธรรมชาตินะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวที่สองกันนะครับผม นี่ ตัวที่สองตัวนี้กำลังเพิ่งขึ้นมาวันนี้นะครับ นี่นะครับทรง ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ทรงธรรมชาตินะครับ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่3ครับ นี่นะครับตัวที่3นะครับ ทรงก็โอเคนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งขึ้นนะครับ ขึ้นวันนี้นะครับ โอเค มาดูตัวที่4นะครับ ที่4นะครับ โอ้ ตัวนี้ก็ นี่นะครับทรง หัวหนาๆนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่ามีทรงทุกตัวนะครับ แต่มันก็จะมีสั้นบ้างนะครับ ยาวบ้างนะครับ เพราะว่าเพาะแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับตัวที่5ครับ ตัวนี้ยาวนะครับนี่ นี่นะครับ คนไหนนะครับที่สนใจนะครับ เข้ามาที่ Facebook ผมนะครับ ชื่อเฟซรัฐการพานแก้วนะครับ เข้ามาดูนะครับ ผมจะเปิด หน้าเฟซนะครับ เปิดแบ่งนะครับ โอเค ตัวที่6นะครับ ดูกินอ้อยนะครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ตัวที่7นะครับ ตัวที่7จะหนาๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เขา ชนพงนะครับ นิดหน่อย นะครับ แต่ก็น่าจะ ชนได้นะครับ มีอีกนะครับ มีอีกเยอะนะครับ แต่ผมจะให้พี่ๆน้องๆนะครับ ชมแบบ คร่าวๆนะครับผม ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตัวที่8นะครับ ตัวที่8นะครับ กวางเพิ่งขึ้นนะครับ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ทรงธรรมชาตินะครับ ถือว่าโอเคนะครับ มาดูตัวที่9ครับ นี่อันนี้ตัวเล็กหน่อยนะครับ ไซส์ประมาณ 2-4 นะครับผม แต่หน้าตาหล่อนะครับ ทรงสวยครับ เดี๋ยวมาดูตัวสุดท้ายนะครับผม ตัวสุดท้าย <coughs> นี่นะครับ หนาๆเลยนะครับ ตัวสุดท้าย อ้อยแดงแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ นะครับ หนาๆนะครับ คนไหนนะครับ คนไหนสนใจนะครับ เข้ามาติดต่อผมนะครับ หน้า Facebook นะครับ เพราะว่าผมจะเปิดแบ่ง นะครับ ใน Facebook นะครับ ผมจะโพสต์ขายนะครับ ครับ แล้วก็รอติดตามครับ ผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ คนไหนที่ อยากเพาะแบบธรรมชาตินะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ ถ้าอยากสอบถามอะไรนะครับ ถ้าผมตอบได้นะครับ ผมก็จะตอบนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ พาพี่ๆน้องๆนะครับ มาชม กวางกินอ้อยนะครับ ก็ถือว่าออกมาโอเคนะครับ ถือว่ามีทรงครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆที่รับชมนะครับ ติดตามผมมา เป็นปีที่2แล้วนะครับ ผมก็ ไม่มีอะไรนะครับมากนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ แล้วผมจะมาทำคลิปอีกนะครับผม ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ